ยังคงอยู่กันที่อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ประเด็นที่น่าสนใจของสังคมณตอนนี้ค่ะสำหรับคดีของสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นะคะ ที่ก่อนหน้านี้เองค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นคดีดังเลยล่ะค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ค่ะ ได้มีการโพสต์ข้อความค่ะ เปิดรับสมัครอาสาสมัครนะคะ คนเหมือนแตงโมแล้วก็แซนค่ะพร้อมกับมีข้อความนะคะบอกว่าเนื่องด้วยทางกระทรวงยุติธรรมได้ทำหนังสือตอบคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่ได้ทำหนังสือมาว่าพบพยานหลักฐานใหม่อันเป็นพยานหลักฐานสำคัญในคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ส่งเรื่องนี้ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการแล้วทางนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษมีนัดหมายกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์วันพฤหัสบดีที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อทดสอบจำลองสถานการณ์ในวันเกิดเหตุโดยมีสื่อมวลชนจำนวนมากจะมาร่วมเป็นสักขีพยานการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยโดยการทดสอบจำลองสถานการณ์จำเป็นต้องมีอาสาสมัครและมีความใกล้เคียงกับคุณแตงโมและคุณแซนในวันเกิดเหตุทั้งรูปร่างลักษณะและชุดแต่งกายแต่จะต้องมีความพร้อมของร่างกายที่แข็งแรงและก็ว่ายน้ำได้ดีด้วยเพราะต้องทดลองการนั่งท้ายเรือและการตกน้ำที่กาบเรือด้านซ้ายด้วยจึงขอเปิดรับอาสาสมัครเพื่อคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมในการร่วมกันหาความจริงในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้หญิงหน้าคล้ายแตงโม ความสูงระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสอง กิโลกรัมว่ายน้ำได้แข็งแรง สอง ผู้ที่มีความคล้ายแซน ผู้หญิงหรือผู้ชายที่แปลงเพศเป็นหญิงแล้ว ความสูงระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสอง กิโลกรัม ว่ายน้ำได้แข็งแรง ใครสนใจเข้าร่วมการเป็นอาสาสมัครครั้งนี้ สามารถส่งรูปถ่าย ชื่อและเบอร์โทร ในข้อความแฟนเพจนี้ หรือส่งไปรษณีย์หรือฝากไว้ที่อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ หรือติดต่อชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม จึงเรียนมาเพื่อทราบ กดไลค์และช่วยกันแชร์หาคนเหมือนแตงโมและแซนด้วยนะครับ และงานนี้เองค่ะคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่ามีคนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ โดยทางด้านของอาจารย์ปานเทพค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความอีกค่ะว่า ขอแจ้งว่าสำหรับผู้ที่แสดงตนว่าพร้อมจะมาคัดเลือกเป็นอาสาสมัครคนเหมือนแตงโมและแซน เพื่อทดสอบและจำลองสถานการณ์การตกเรือของแตงโม ในขณะนี้เนี่ยผู้เข้าสมัครมากเกินคาด มีทั้งมิสแกรนด์หลายคน ซึ่งต้องขอขอบคุณคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลมาณโอกาสนี้ด้วยครับ นอกจากนั้นยังมีพยาบาล ครูสอนว่ายน้ำ นักศึกษานางแบบ สาวประเภทสอง นักธุรกิจพนักงานแล้วก็อื่นๆ จนทำให้เห็นว่ามีผู้ที่กล้าหาญเสียสละ แล้วก็รักความยุติธรรมจำนวนมาก อยู่ในสังคมจริงๆครับ และงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของอาจารย์ปานเทพนะคะ ก็มีการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับคัดเลือกค่ะ เพื่อจำลองสถานการณ์การปัสสาวะท้ายเรือ แล้วก็การตกเรือนะคะ ในวันที่ สิบหก มกราคม นั่นก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ผู้ที่สาธิตแสดงเป็นคุณแตงโมนั้นนะคะ ก็มีอยู่ ห้า คนด้วยกันค่ะ ซึ่งก็ตกน้ำคนละหนึ่งครั้งค่ะ ได้แก่น้องปอยมิสแกรนด์นครพนม น้องเฟิร์นมิสแกรนด์นครสวรรค์ น้องฟ้าบาร์บี้มิสแกรนด์เชียงใหม่ น้องนิวหยกมิสแกรนด์ชุมพร แล้วก็ครูลีต้าครูว่ายน้ำสอนนางเงือกนะคะ โดยผู้สาธิตแสดงเป็นแซนเนี่ยก็คือน้องหนูวันมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราขอแสดงความชื่นชมในความเสียสละ กล้าหาญและรักความยุติธรรม และขอขอบคุณทุกท่านที่สมัครกันเข้ามาอย่างมาก ในกิจกรรมแสวงหาข้อเท็จจริง เพื่อความยุติธรรมของคุณแตงโมมาณโอกาสนี้ด้วยนั่นเองค่ะคุณผู้ชม และเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะคะ ทางด้านของฟ้าบาร์บี้ค่ะ หนึ่งในอาสานะคะ ผู้ที่จะมาจำลองสถานการณ์การปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็ตกน้ำของสาวแตงโมนิดา ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเลยค่ะ โดยในบางช่วงบางตอนเองนะคะ เจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการบอกด้วยแหละค่ะว่าฝันถึงสาวแตงโม ซึ่งวันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นวันพระใหญ่แล้วฝันถึงพี่แตงโม เหมือนว่าเขาเนี่ยมานั่งอยู่ข้างๆเรา เป็นเหมือนห้องสี่เหลี่ยมๆเล็กๆ แล้วก็มานั่งข้างๆ แต่ว่าในฝันเนี่ยใส่เสื้อกันหนาวทั้งคู่เลย เพราะว่าอากาศหนาว ซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของฟ้าบาร์บี้นะคะ ก็บอกกับพี่ๆสื่ออีกด้วยละค่ะ บอกว่างานนี้เนี่ยแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน เพราะว่าฟ้าเนี่ยเป็น เอฟ ซี ของพี่แตงโมอยู่แล้ว แล้วก็ตามพี่แตงโมมานานแล้วแล้วพอรู้ข่าวตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วเนี่ย เราเนี่ยก็รู้สึกหดหู่ใจ รู้สึกคิดถึงแล้วก็รู้สึกเสียใจด้วยค่ะ ก็เลยติดตามข่าวนี้มานาน แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเสพข่าวด้วยค่ะ ซึ่งอาจจะมีเซนส์บ้าง หรืออาจจะมีการเสพข่าวบ้าง อันนี้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะทางด้านของพี่มดดำคชาภาค่ะ ก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวของฟ้าบาร์บี้นะคะ ก่อนเหตุการณ์จำลองการตกเรือในวันนี้นะคะ โดยหลังจากที่ทางด้านของฟ้าบาร์บี้ค่ะ ได้มีการเล่าเหตุการณ์การฝันถึงสาวแตงโมนิดาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านของพี่มดดำคชาภาก็ได้มีการพูดอีกค่ะว่า อาจจะเป็นเซนส์หรืออาจจะเป็นการเสพข่าว เพราะว่าบางทีเนี่ยการเสพข่าวเยอะๆ แล้วก็อาจจะมีการฝันถึงได้นั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก่อนหน้านี้เองนะคะ อาจารย์ปานเทพค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความอีกครั้งนะคะ บอกว่ามิสแกรนด์เนี่ยกำลังจะเป็นเวทีที่ไม่ใช่แค่นางงามเท่านั้น แต่กำลังจะเป็นเวทีความงามที่เสียสละกล้าหาญรักความยุติธรรม เพื่อหาความจริง เพื่อหยุดใส่ร้ายคุณแตงโมอย่างไม่เป็นธรรม ขอกราบขอบคุณบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลมาณโอกาสนี้ครับ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของอาจารย์ปานเทพเองนะคะ ก็ยังได้มีการโพสต์กำหนดการการจำลองเหตุการณ์ตกเรือของสาวแตงโมนิดาอีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งในวันนี้เองค่ะคุณผู้ชมเราก็จะได้เห็นเหตุการณ์นะคะ การจำลองสถานการณ์การตกเรือของสาวแตงโมนิดา ตั้งแต่ช่วงเช้ากันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งการจำลองเรื่องราวในครั้งนี้นะคะ จะทำให้คดีเนี่ยมีความคืบหน้าไปได้อย่างไรกันบ้าง ก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ